โอ้โหคุณเอส
สวัสดีคุณผู้ชมครับผมสวัสดีพี่หนิงพี่เจกนะครับ
สวัสดีครับ
มาคลาดกับแชมป์มวยหญิงมหาวิทยาลัย
โอ้โห
ใช่
โลกเป็นนิดเดียว
เพราะว่าทีแรกเขาจะให้เป็นคู่ซ้อม่
ใช
ผมเนี่ย
ใช่ฮะ
เขากะใช่เขากะ
นะครับ
อืม
ให้เอสเป็นคู่ซ้อม
หุ่นอย่างเงี้ยเหมาะมากฮะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อผม
ดูสิโดนเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะขนาดไหน
อย่า ดีกว่าครับอย่าดีกว่า เอาละครับมาถึงช่วงมหัศจรรย์บันเทิงกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวลุ้นนะครับเป็นข่าวลุ้นของพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรอร์ก็หลายๆ
ลุ้นของใครทำไม
จับใบดำใบแดง
คนก็ทราบกันแล้วใช่
อ๋อ
เมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ได้เดินทางไปจับใบดำใบแดงนะครับตรวจเลือกทหารกองเกินที่โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลานะครับต้องบอกว่าบรรยากาศเมื่อเช้านี้คึกคักมากๆเลยนะครับมีสื่อมวลชนไปรอทำข่าวการจับใบดำใบแดงของพระเอกหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อกันอย่างคับคั่งเลยนะครับ <laughs> ที่ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาเขตประเวศสถานที่ทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเมื่อช่วงเวลาประมาณ 10 โมงนี่นะฮะ
นี่
นี่
แต่ว่ามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มไร้กังวลนะครับ
อืม
เพราะว่าเขายื่นผ่อนผันครบกำหนด 5 ครั้งแล้วปัจจุบันก็อายุ 26 ปีเต็มแล้วซึ่งที่หน่วยเลือกตรวจ ขออภัยครับซึ่งที่หน่วยตรวจเลือกเขตประเวศในวันนี้นะครับต้องการทหารกองเกินจำนวนทั้งสิ้น 94 นาย
นี่ช่วงเวลานี้แหละที่หลายๆคนชอบ ถ่ายภาพไปลงไปแชร์กันใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ครับวันนี้ผมเชื่อว่าใครๆก็ต้องได้รับภาพของมาริโอผ่านทางไลน์แล้วนะครับ
ถอดเสื้อนี่แหละ
จากผู้ที่มาตรวจเลือกทหารกองเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ย581 นายวันนี้นะครับมาริโอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าไม่ได้เครียดหรือว่ากังวลอะไรมากเกี่ยวกับการจับฉลากครั้งนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงมาริโอกันเลยครับ
ไม่เครียดครับไม่ได้กังวลอะไรก็ มาแบบเต็มที่ครับก็พร้อมที่จะลุ้นครับ ไม่หรอกครับโอก็คิดอยู่แล้วว่าเราก็มันมาทำตามหน้าที่ของเราครับโอก็ยังมีภารกิจยังมีงานที่ต้องทำมีหน้าที่ที่โอต้องทำอยู่ครับก็โอก็เลยไม่ได้ซีเรียสครับแต่ก็เลยต้องใช้วิธีจับลองลุ้นดูครับ
นั่นแหละครับซึ่งณขณะนี้นะครับล่าสุดผมได้โทรไปสอบถามยังผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่นะครับว่าไปถึงไหนกันแล้ว
ได้ผลหรือยัง
ใช่จับหรือยังจับหรือยัง
ครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับทางหน่วยตรวจเลือกได้ประกาศเรียกผู้ที่มากองเกินเพื่อเตรียมจะไปจับใบดำใบแดงคือได้ประกาศเรียกเข้ามาละ
อ๋อไปเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ตอนนี้ก็มากันแล้วนะครับแต่ว่า
ฮะ
สำหรับจำนวนผู้ที่มาสมัครเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าเกิน 94 หรือเปล่า
อ
ฉะนั้นืแฟนๆก็จะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วมาริโอเนี่ยจะยังไงนะครับก็สามารถติดตามกันได้ทางรายการบันเทิงต่างๆของทางช่อง
ม
3 ของเรานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็กำลังรวบรวมจำนวนผู้ที่มาสมัครอยู่ว่าสรุปแล้วจะมีทั้งหมดกี่นาย
ก็อ๋อก็คือถ้าครบจำนวนก็ไม่ต้องจับอะสิ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็
ลุ้นลุ้นลุ้น
ยังอยู่ในช่วงลุ้นอยู่ยังต้องลุ้นกัน
ลุ้น
อืม
ต่อไปนะครับ
ครับ
เอาละครับก็นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของชายไทยนะครับในเรื่องของการทำตามหน้าที่ลูกผู้ชายเดี๋ยวหลังจากมาริโอเนี่ยผมจะพาไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นอีกตัวอย่างของชายไทยในเรื่องของ การทำหน้าที่เหมือนกันแต่เป็นเรื่องของความกตัญญู นะครับจะไปที่ดีเจแมนพัฒนพลกุลชรณอยุธยาซึ่ง
อ๋อบวช
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้
ครับ
บวชเป็นครั้งที่2แล้วนะครับเพื่อทดแทนบุญคุณบุพการีและก็คุณยายนะครับ บรรยากาศที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คึกคักเช่นเดียวกันนะครับมีผู้จัดละครเพื่อนนักแสดงที่ต่างมาร่วมพิธีอุปสมบทของดีเจแมนพัฒนพลวัย 33 ปีทายาทของคุณยายอีทสินีนาถโพธิเวศและคุณแม่ป่องพิมพ์แขกุญชรณอยุธยานะครับ ฉายาพระสงฆ์ที่ได้รับคือขันติบโลแปลว่าผู้ที่มีความอดทนเป็นพลังสำหรับการบวชในครั้งนี้เล่าว่าจะครองผ้าเหลืองไม่ต่ำกว่า 20 วันแล้วก็วางแผนว่าจะเดินทางไปจำพรรษาที่วัดป่าในจังหวัดสระบุรีอีกด้วยนะครับ
ใบเตยสวยน่ารักมาก
<laughs> ใช่ก็แน่นอนแฟนมาร่วมงานแน่นอนนะครับเขาบอกว่าความตั้งใจคือต้องการที่จะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณบุพการีและคุณยายที่ปีนี้อายุ
ถือหมอนฮะ
87 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงดีเจแมนกันนะครับ
ค่ะ
ให้คุณยายครับเป็นหลักแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครับ อันนี้สำคัญเพราะว่าคุณยายผมขอให้ผมบวชให้เพราะผมเป็นหลานชายคนเดียวแล้วก็ท่านก็อายุมากแล้ว
ก็ปลื้มสิคะเป็นคุณแม่นะคะ มีลูกชายคนเดียวก็ตั้งใจบวชขนาดนี้ก็ขอให้เขาเจริญในธรรมสึกออกมาก็ให้เป็นคนดีของสังคมแล้วก็ของพ่อคุณแม่
เห็นในคลิปจนน้ำตาไหลเลย
ค่ะค่ะก็ต้องปลื้มนะคะ เพราะว่ามีลูกชายคนเดียว แล้วเขาเต็มใจบวชขนาดนี้ไม่ได้ขอให้เขาบวชเขาบวชให้เอง
โอ้โหคุณยายปลื้มใจเลยคุณยายพิมพ์แข
ครับ แน่นอนนะครับแหมเป็นที่ปลาบปลื้มของทั้งคุณยายทั้งคุณแม่และนี่ครับสาวใบเตยที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่งเขาเป็นคนถือหมอนครับแล้วก็ตามมาด้วย ทั้งผู้จัดของทางช่อง 3นะครับที่ก็มาร่วมขบวนกันอย่างงดงามส่วนผลงานละครของดีเจแมนนะครับก็มีทั้งเรื่องพบรักกับเรื่องบางระจันที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องสะใภ้เจ้าโดยได้เร่งถ่ายทำล่วงหน้าไว้แล้วก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทเขาบอกว่าเตรียมการมาหลายเดือนก่อนหน้านั้นนะฮะให้สามารถที่จะเหมือนกับว่าไปร่วมอุปสมบทได้ครับผม
ค่ะ จัดสรรงานให้ลงตัวอืม
นะฮะก็
บางคนก็ลุ้นไงบวชเสร็จจะเบียดต่อหรือเปล่า <laughs> ว่ากันอีกที
<laughs> ว่ากันอีกทีหนึ่งต้องไปรอติดตาม
นี่อารมณ์นักข่าวบันเทิงมาเลย
<laughs> นั่นน่ะสิ
ยังไงเนี่ย
ครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของต่างประเทศบ้างนะครับจะพาไปดูเรื่องราวของการฟังเพลงออนไลน์แบบสตรีมมิ่งนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในยุคสมัยนี้หลายๆคนก็จะหันมาฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งก็คือแบบเปิดโหลดจากเน็ตแล้วก็ฟังจาก
ครับ
ค่ะ
เน็ตกันไปเลยเนี่ยนะครับ
มันสะดวกมากอ่ะ
ใช่แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าจากการใช้บริการแบบนี้เงินที่แบ่งตอบแทนไปถึงตัวศิลปินเนี่ย
ศิลปินเองเนี่ย
มันเป็นธรรมมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ล่าสุดทาง
ไปไม่ถึง อืม
JC ซึ่งเป็นแรปเปอร์ชื่อดังเลยเนี่ยเขาเลยตัดสินใจเปิด music streaming ขึ้นใหม่
อืม
เป็นของตัวเองเลยนะครับร่วมกับเพื่อนๆศิลปินแล้วก็บอกว่าเจ้าตัวใหม่เนี่ยก็จะสามารถตอบแทนศิลปินคนอื่นๆได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น
คือไม่เฉพาะสตรีมมิ่งเพลงของเขาใช่ไหมคือทำให้คนอื่นเหมือนเป็นสร้างค่ายขึ้นมาเลยอืม
ครับผมของทุกคนเลย ใช่ครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับ Tidal นะครับเป็น music streaming ตัวใหม่ที่เปิดตัวไปที่นครนิวยอร์กนะครับ
ไทดอล
ก็ มีศิลปิน มาร่วมลงนามในงานเปิดกันอย่างคับคั่งมากๆแบบตัวใหญ่ๆของวงการทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรีฮันน่า
อืม
บิยอนเซ่โคเพลมาดอนน่าคานเยเวสอลิเชียคีสและดาฟพังซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาเป็นหุ้นส่วนของเจ้าสตรีมมิ่งตัวนี้ทั้งสิ้นคือนำโดย
โอ้ ค่ะ อืม
Jay-Z แต่ทุกคนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันหมดเลย
ครับ
บอกว่าที่เปิดตัว Tidal เนี่ยนะครับเป็นการร่วมมือกัน
อืม
ครั้งแรกของศิลปินที่เป็นเจ้าของ music streaming หลังจากที่หลายคนก็เคยได้ท้วงเรื่องของค่าตอบแทนอย่างปีที่แล้วเนี่ยหลายๆคนจำได้ Taylor Swift เขาเคยดึงเพลงของเขาจาก music streaming จาก
อืม ออก มา
Spotify ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดของโลกออกมาทั้งหมดเลย
อืม
ปัจจุบันเนี่ย Tidal ตัวนี้นะครับก็มีสิทธินั้นในการเปิดเพลงของเธอส่วนใหญ่ไปซะแล้วแต่ Alicia Keys เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเหตุผลหลักของการสร้าง Tidal ขึ้นมาไม่ใช่ทางธุรกิจนะฮะแต่ว่าต้องการสร้างประสบการณ์ฟังเพลงออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งตัวศิลปินเองด้วย
อืม
แต่เขาก็มองกันเลยว่า Tidal เนี่ยคือการท้าทาย music streaming ยักษ์ใหญ่ของโลกไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือว่า Pandora ซึ่งก็ไม่ง่ายแต่ว่า
อืม
ทาง Tidal เขาก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ไว้แล้วฉะนั้นแฟนๆเนี่ยก็จะสามารถฟังเพลงที่ฮิตที่สุดดังที่สุดในโลกได้แบบแทบจะทุกเพลงเลย
แล้วถูกลิขสิทธิ์ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกลิขสิทธิ์
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแม้ว่า Tidal จะมีเพลงให้ฟังน้อยกว่าที่อื่นนะครับยังมีน้อยกว่าที่อื่นแต่กลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆที่เขาวางไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคุยกับตัวศิลปินให้นำเพลงมาปล่อยที่ Tidal ก่อนไปปล่อยที่อื่น
อืม
อืม
หรือว่าการให้ศิลปินเนี่ยทำเพลงพิเศษขึ้นมาที่จะหาฟังได้เฉพาะที่นี่
ไทเดล
ที่ไทเทลอย่างนั้น
เท่านั้น
เท่านั้น
ใช่พวกนี้แหละครับก็ทำให้เขาเป็น
อ่า
music streaming ที่น่าจับตามองมากเลยว่าโอ้โหจะเปลี่ยน
เอาแค่ศิลปินตัวแม่นำร่องทั้งหลายเนี่ยนี่ก็ได้แฟนตั้งเท่าไหร่แล้วนะเอสนะ
วงการได้ไหม ใช่ ใช่ไหมครับเพราะหลายๆคนเขาก็ตาม
ใช่ใช่ใช่
ตัวศิลปินไปแล้วยิ่งนี่มาร่วมมือกันแล้วมีส่วนเป็นหุ้นส่วนเองเลยเนี่ยนะครับแหม
อืม
ก็นี่แหละครับสำหรับ
ต้องจับตา
ค่าบริการของ Tidal นะครับอยู่ที่20 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนสำหรับคุณภาพระดับสูงแล้วก็10 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนสำหรับคุณภาพระดับมาตรฐานก็คือประมาณ
ค่ะ
300-600 บาทต่อเดือน
ค่ะ
ครับ
ที่โน่นเขาก็จะจ่ายเป็น subscription หรือว่าคือจ่ายทุกเดือนทุกเดือนไปแล้วเราก็จะมีสิทธิ์ฟัง
ก็คือจะฟังกี่เพลงก็ได้ใน
อืม
ใช่
เดือนเดือนนั้น
ครับ
คิดเป็นรายเดือน
อืม
ตอนนี้ก็เรียกว่าเปิดได้ใช้บริการแล้วใน
คนสมัครไปยัง
35 ประเทศทั่วโลกนะครับแต่ว่ายังไม่รวมบ้านเราแต่
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าโอ้โห ไม่เคยที่จะมีมาก่อนเลยนะฮะที่ศิลปินเขาจะมารวมตัวกันแบบนี้แล้วก็เหมือน
อืม
ใช่
กับว่าเปิดสตรีมมิ่งของตัวเองออกมาอันนี้ก็ได้รับการจับตามองมากทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นนะ
อืมอืม ค่ะ
ไม่ใช่ตัวเล็ก
ใช่กว่าเขาจะสร้างสรรค์เพลงมาได้เพลงหนึ่งเขาก็ควรจะได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ
ๆครับผม
เออครับ
นะฮะเอาละครับนั่นก็จากนิวยอร์กไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่อาร์เจนตินากันบ้างนะครับพี่ๆจำได้ไหมฮะผมเคยเอารูปกระต่ายอีสเตอร์ที่ทำจากช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ที่
เออที่
ล้าน
แพงที่สุด
ตา
กว่าบาท
ในโลก
เป็นเพชรอ่ะ
ที่ตามันเป็นเพชร
ใช่
เอ
เอ
<laughs> วันนี้ที่อาร์เจนตินาครับจะพาไปดูช็อกโกแลตอีกแบบหนึ่งของอีสเตอร์เหมือนกันเป็นรูปไข่
ตัวอะไรล่ะทีนี้
ไม่ได้แพงที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าเป็นช็อกโกแลตไข่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อไข่อีสเตอร์ ค่ะ
ไปชมภาพกันเลยนะครับก็ที่เมืองบาริโลชประเทศอาร์เจนตินา
โอ้โหใหญ่จริง
<laughs> มีผู้สนใจกว่า 50,000 คนครับทั้งจากในแล้วก็นอกประเทศเนี่ยนะครับได้เดินทางไปไม่ใช่แค่ชมอย่างเดียวนะครับพี่หนิงพี่เจกไปชิม
ค่ะ เคาะ นี่เคาะนี่ทำอะไร
ผลงานประติมากรรมคือจะสามารถชิมได้ไงครับ
อ๋อ
ช็อกโกแลตรูปไข่อันนี้
นี่คือช็อกโกแลตทั้งอันเลยเหรอ
แป๊บเดียวก็หมดอะสิ
ใช่ครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งทางเลขาธิการการท่องเที่ยวท้องถิ่นเขาบอกว่าประติมากรรมช็อกโกแลตชิ้นนี้เนี่ยสูง 8 เมตรครึ่งเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 เมตร
เหมือนหินเลยอ่ะ
เนี่ยที่ทุบๆอยู่เนี่ย
เหมือนอิฐเหมือนหินนี่มันช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหมฮะออกมาแล้วแบบเหมือนแบบเป็นเศษ
ฮะ โอ้โหนี่
หินเศษอะไรเนี่ยฮะ
แต่คนต่อคิวเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะรอทานช็อกโกแลตกัน
ครับ เป็นฝีมือของนักเรียน 70 คนนะครับแล้วก็ใช้ช็อกโกแลตรวมทั้งสิ้นหนัก 8 ตันซึ่งการผลิตช็อกโกแลตจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยจะต้องมีความร่วมมือจากกลุ่มผู้ผลิตช็อกโกแลตท้องถิ่น <laughs> รวมกันกว่า 18 เจ้าแล้วก็ตัดสินใจนำมานี่แหละครับสร้างให้เป็นแลนด์มาร์คให้คนได้มาถ่ายรูปกันในช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าช็อกโกแลตชิ้นเบ้อเริ่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับเขาก็
ไม่เหลือ
นำมาทำลายเป็นชิ้นเล็กๆให้ทั้ง 50,000 คนที่มาถ่ายรูปได้ทานกันคนละนิดคนละหน่อย
แบ่งกันทาน
ครับ
อืม
สรุปคือไปถึงเนี่ยนะฮะไม่ได้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะได้ชิมด้วยคือคุ้มมากเลย
ค่ะ
ก็เป็นสีสันนะครับของช็อกโกแลตที่ใหญ่ที่สุดในโลกรูปไข่ในวันอีสเตอร์
ครับ
น่ารักดี
<laughs> มหัศจรรย์
น่ารักดีมหัศจรรย์
แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหมความอร่อยอีกเรื่องนึง
โอ้น่าจะอร่อยนะ
น่าจะอร่อยใช่
แต่ว่ามันตากแดดอยู่งั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ครับนะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นความมหัศจรรย์เหมือนกันใครจะไปคิดนะครับว่างานรีดผ้าที่เป็นงานแสนน่าเบื่อของใครหลายๆคนโดยเฉพาะแม่บ้าน
ครับผม ครับ อืมใช่ ฮะ
รีดผ้าทุกวันเบื่อเบื่อ
<laughs> ครับ
คราวนี้นะครับงานแบบนี้จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปถ้าเราใส่หัวคิดใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปนะครับเป็นงานสร้างสรรค์จากรอยรีดผ้านะฮะของศิลปินชาวรัสเซียที่ชื่อว่าฟิลิปไปดูเลยนะครับว่าเขาสร้างสรรค์รอยยับรอยรีดเนี่ยออกมาเป็นลักษณะแบบไหนดูเลยนะฮะนี่
ครับผม เอ๊ะยังไงนะ
เป็นรูปศิลปะที่แบบสร้างมูลค่าได้เหมือนกันนี่เอาเตารีดช่วยนิดหน่อยนะครับอยู่บ้าน
โอ้โห โอ้ฟิลิปมันยอดมาก
นี่
เคยเห็น
นั่นมันจอร์จ
โอ้พระเจ้าจอร์จ ปกติเคยเห็นที่เป็นบ่อทรายแล้วเขาก็จะแบบเหมือนไปวาดตามอันนี้เป็นครั้ง
ใช่ใช่
อันนี้
แรกที่ได้
คล้ายๆกัน
ผ้าเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย
เห็นทำจากผ้า
นะฮะคุณแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านนะครับถ้ารีดไม่เรียบไม่เป็นไรลงมาแต่งนู่นแต่งนี่แล้วก็ถ่ายมันขึ้นมา
ใช้ได้เลย เอาอย่างนี้
ครับ
สร้างความประหลาดใจให้คุณพ่อบ้านกลับมาทำผ้าปูที่นอนเป็นลวดลาย
ใช่
นะ ใช่ไหม
แล้วจะดูออกไม่ออกก็อีกเรื่องนึง
อีกเรื่องหนึ่ง
เออโอ้ความคิดสร้างสรรค์นี้ต้องให้เขาจริงๆเลยฮะ
เก่งมากๆความคิดสร้างสรรค์ แล้วเขาทำได้หลายลายด้วยอย่างเงี้
ครับ
ครับผม
ยก็เอา มาแบ่งปันกันสนุกๆนะคะเป็นความคิดสร้างสรรค์สำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือ Family News Today ประจำวันนี้นะคะพบกับเรา3คนได้ใหม่พรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะวันนี้ทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ